สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอแซนด์วิชอโวคาโดนะคะ มะเขือเทศแล้วก็ไส้กรอกค่ะ
แล้วก็มี
มีไข่นะคะ มีเกลือแล้วก็พริกไทย
ค่ะ
แล้วก็จะมีเนยนะคะ แล้วมาปิ้งขนมปังกันก่อนนะคะ ขนมปังต้องทำการย่างก่อนนะคะ ถึงจะอร่อย เสร็จแล้วนะคะอะโวคาโดกันเลยนะคะ จะตัดตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นพันศูนย์ สามสี่นะคะ มันก็จะยาว วันนี้เราจะปอกอะโวคาโดเหมือนกล้วยนะคะ หั่น นี่ค่ะ ดูเนื้อนะคะ แล้วเราก็ชีสมาหั่น อันนี้ชีสนะคะ พอแล้วชีส ซื้อมาจากแมคโครค่ะ อันนี้ขนมปังนะคะที่เราย่าง จะเหลืองๆนะคะ แล้วก็มาทาเนยกันเลยค่ะ เนยนะคะ มาทาขนมทาเนยนะคะ ทาเนย แล้วก็ต่อมาก็ จะใส่มะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศ ตามด้วยอะโวคาโดนะคะ ที่เราหั่นไว้นะคะ ตามด้วยไส้กรอกค่ะ ไส้กรอกเนี่ยลูกใหญ่มาก เก็บไส้กรอกนะคะใส่ แล้วต่อมาเราก็ ใส่ชีสนะคะ เนี่ยค่ะชีส ใส่ลงไปเลยนะคะ ชีส ตามด้วยไข่นะคะ ไข่ ชีสที่เหลือเราเก็บ แล้วก็จะโรยด้วยเกลือนะคะ สีชมพูค่ะ นิดหน่อยนะคะไม่เยอะ ตามด้วยพริกไทยนะคะ ตามด้วยพริกไทย หน้าตาแซนด์วิชลองทำกันดูนะคะ ถ้าใครไม่มี ไส้กรอกก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แค่ทอดไข่ดาวค่ะ ทอดไข่ดาว จะประมาณนี้ค่ะอโวคาโดแซนด์วิชนะคะ อาหารเช้า ลองมาทำกันดูนะคะ ถ้าชอบ Alexi Farm ก็กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เรามาทานกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ